นับถอยหลังวัย World Tour แบมแบมกันพิมุกหรือแบมแบม GOT7 พร้อมชมความพิเศษ เปิดสเปคครั้งแรกและเรื่องที่ไม่เคยบอกใครผ่านรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ และเรื่องเข้าใจผิด เก้า จิรายุ ขนาดที่ก้อยนัตตี้ดรีม ยังอึ้ง กลับบ้านเกิดเมืองไทยก่อนเตรียมเปิด area พิเศษ Area 52 World Tour เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของแบมแบมกันพิมุก หรือแบมแบม GOT7 ไม่พลาดมาปรากฏตัวครั้งแรกในรายการยอดนิยมอย่าง ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ F 114 ท่อง AREA 52 ไปกับแบมแบม ทางช่อง YouTube โกยแนทไทยดรีมของสามสาวสวยพิธีกร ก้อยนัตตี้ดรีม สเปคในอุดมคติของแบมแบม ชอบผู้หญิงผมสั้นปะบ่าดู clean ดี ถ้าสามคนก้อยนัตตี้ดรีมจะมองใครคนแรกมองพี่ก้อยคนแรกเกาหลีก็ไม่ใช่ไทยก็ไม่เชิงมีความน่าอินเตอร์ดีครับเป็นเอกลักษณ์ดี นิสัยในอุดมคติ เป็นคนที่ฟรีหน่อย อิสระ ไม่ใช่แบบ you ห้ามเจอเพื่อนนะห้ามออกไปข้างนอกนะ แบบนี้มีเสน่ห์มากที่สุด คนที่มี passion ชอบผู้หญิงที่ทำงานเก่งภายนอกอาจจะดู nice แต่แอบดูเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อย ชอบคนไทยหรือคนเกาหลีมากกว่านี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดบิวต์มา10 ปี ที่ผมพูดเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมไม่เคยคบคนไทยเลยไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน นิสัยแบบไหนที่ไม่ชอบ มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า แบมแบมเป็นคนรักแบบไหน ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าคบกันคนที่โตกว่าอาจจะมีอ้อนบ้าง ถ้าแนวเพื่อนก็อาจจะสนิทสนิทอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกมากเท่าไหร่อย่างวันเกิดก็ถามเลยว่าอยากได้อะไร จะได้ใช้จริงๆ ชอบกินอะไรรวมๆทั้งเครื่องดื่มและของกิน ชอบดื่มเบียร์ครับ และกินอะไรที่มันเข้ากับเบียร์ หม่าล่าส้มตำปูปลาร้าพริก2 เม็ดกับสายบัว ส้มตำผมตำกินเองที่บ้านที่เกาหลีครับ ความยากในการเป็นศิลปินเกาหลี การเป็นที่ยอมรับครับ นอกจากเก่งอะไร เราต้องโชว์ให้ดูว่าเรารักประเทศของเขาจริงๆ ต้องใช้เวลา เคยท้อไหม ตอนแรกเคยคิดจะออกจากวงการบันเทิง ด้วย generation ใหม่ๆ อีกไม่นานก็จะอายุ 30 ปีแล้ว รู้สึกไม่มีจุดยืนของเราเลย อะไรที่ทำให้เรากลับมา โทรมาตื้อผมประมาณ 4-5 คน you ยังในต่างประเทศอยู่แล้ว you อยากดังในเกาหลีไหม ถ้าให้เปรียบพี่ๆในวง GOT7 เป็นเครื่องดื่มจะเปรียบเป็นอะไร เปรียบเทียบกับเครื่องดื่มพี่เจบี้น่าจะเป็นชานมไข่มุกมาร์กน้ำเปล่าที่แพงๆหน่อยใส่ซื่อแต่บ้านรวยแจ็คสันก็มีโฆษณาน้ำดื่มอยู่แล้วให้เป็นน้ำนั้นไปโมเมนต์ที่ทำเอาศาสตร์พีคมากที่สุดคงจะเป็นช็อตที่แบมแบมได้กล่าวทักก้อยอรัชพรขึ้นมาว่าพี่มีแฟนไม่ใช่หรอพี่ก้าวไม่ใช่หรอซึ่งทางด้านของก้อยนัตตี้ดรีมก็ถึงกับหลุดขำยกใหญ่ก่อนจะตอบแบมแบมว่าเก้าจิรายุใช่ไหมเป็นแฟนเพื่อนพี่ที่ชื่อวีวิโอเลต